Hello cow. <laughs> อู้ very beautiful or what? ฮะแล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ยงัวบ้านเขา มีแต่โตอ้วนๆพี่น้องงัวเด็กน้อยเด้อนี่ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นงัวพันธุ์อิหยังน้อนี่ What is it? Charolais or not?
Yes.
นี่ เขาเอิ้นชาโลเล่เด้อจ้านี่พ่อใหญ่ว่า โอ้มีแต่โตอ้วนๆแล้วเบิ่งพี่น้องก็ซะมางามแท้ที่นี่บาดนี่ Very cute นะเนี่ยนะ fat โตใหญ่เนาะพี่น้องแล้วเบิ่งงัวบ้านเขา นั่นๆโอ้ no no darling พ่อใหญ่เอิ้นเอิ้นมันมาใกล้ๆแล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ เป็นตาฮักเนาะองแน่อุ้ย very cute and lovely อืมงัวกินหญ้าอยู่แถวริมชายหาดเด้อจ้าละเบิ่งนี่ก็สิเป็นหาดชายหาดบ้านเขาเนาะ คนนั่นประเทศเขาก็พากันเล่นน้ำทะเลเด้อจ้า กลับมาฝั่งนี้ใกล้ๆทะเลก็สิมีงัวน้อยที่น่ารักพี่น้องพุ่นน่ะจ้าพุ่นเบ้เบ้เบ้
This is the male
อืม
with a horn.
อืม อันนี้เขาเขาเขาสิขายเนื้อเด้อจ้านี่ เป็นงัวอันประเภทอันเนื้อเด้อจ้านี่กินเนื้อนะคะ มันสิมีงัวนมแล้วก็งัวเนื้อ อันนี้สิเป็นงัวเนื้อบ้านเขา เนี่ยป๊าดมีแต่โตอ้วนๆพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่พุ่นน่ะอ๋อโตแม่เบิดเลย Yeah, this one is boy.
Yeah.
นี่ อันนี้ อันนี้สิเป็นตัวตัวผู้เด้อจ้านี่ ตัวคุ้มคุ้มฝูงเออเนี่ย นอกนั้นสิเป็นตัวแม่เบิดเลยจ้านี่นี่ มันสิคุ้มฝูง ฝูงอัน นี่ก็สิเป็นลูกมันล่ะจ้าตัวน้อยๆนี่ นี่ แล้วเบิ่งพี่น้อง โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดโตเด้อจ้าพี่น้อง นับแล้วมีแปดโตนี่ นี่เขาเอิ้นชาโลเล่ล่ะจ้านี่ขนหลายๆนี่ หูคือบีนี่ เป็นตาฮักให้ ไปพี่น้องเราไปเบิ่งทะเลกันจ้าบัดนี้ ไป ไปเบิ่งทะเลบาดนี้ โอ้ นี่ก็สิเป็นทะเลบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ ชายหาดบ้านเขาก็ ก็บ่คือทรายบ้านเฮาดอกจ้าพี่น้อง เป็นทรายออกแดงๆ อืม ทรายอันอยู่ภูเก็ตนั่นสิเป็นทรายออกขาวๆเนาะงาม ทรายอยู่นี่สิเป็นออกสีออกแดงๆค่ะ เข้มๆพี่น้องละเบิ่ง นี่ นี่สิเป็นทรายบ้านเขาสีทรายบ้านเขาเด้อสิให้เบิ่งจ้ะแตกต่างกันเลยค่ะ อยู่ภูเก็ตมันสิเป็นอีกสีหนึ่งเนาะจ้ะนี่ นี่ อันนี้ทรายบ้านเขา ทรายบ้านเฮาสิเป็นสีออกขาวๆเนาะ สิงามกว่าทรายบ้านเขาละเบิ่ง พ่อใหญ่มาพามาทะเลจ้ามื้อนี้ เออ
The big bird.
โอ้
You can careful.
But I scare the nail.
Yeah.
แล้วเบิ่งนกนกใหญ่พี่น้อง นกตัวใหญ่ใหญ่พ่อใหญ่ว่าเบิ่งนกเบิ่งนกว่าซั่นนี่นี่พี่น้องสิซูมให้เบิ่งนี่ นี่ แล้วเบิ่งเขาอาบน้ำเออแม่นเบิดละจ้านี่ชายหาดนี่ คนมาอาบน้ำทะเลบักหลายเลยจ้านี่ พุ่นน่ะป๊าดนกตัวซ้ำอีหยังนี่ พุ่นจ้าไปทางพุ่นก็สิเป็นคน นอนอาบแดดเด้อจ้าพุ่นน่ะ โอเค อ้าวสำหรับคลิปนี้อั่นก็สิได้ขอตัว เด้อพี่น้องเอ้ยสิไปหาลงน้ำทะเลบ้านเขาเบิ่งกันน่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า